สวัสดีครับ Heroes Hub นะครับ วันนี้ขอเสนอ Max Rockatansky ครับก็มาดู Art Box กันนะครับ ขอเลื่อนตัว Max มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เปิดกล่องออกมา ข้างในก็จะเป็นเบ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Mad Max ของเราเนี่ยจะนอนมาในกล่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวคาดตรงนี้เป็นดีไซน์สักเล็กน้อยนะครับ Wasted อ่า Wasteland Gladiator นะครับ ก็จะเป็นรถ Inspector ของ Mad Max นะครับ ก็มีกระสุนตรงนี้มาให้สองเห็นไหมครับ มีกระสุนลูกซองมาให้สอง สองกระสุนนะครับ ก็เปิดดูกันก็จะเป็นสวมมาอย่างนี้นะครับ กล่องนี้จะมีทั้งหมดหนึ่งชั้น แล้วก็มีซ่อนอยู่ตรงนี้ มีทั้งหมดนะครับ กล่องจะมีทั้งหมดหนึ่งชั้น มีซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้หนึ่งชั้นนะครับ ก็ต้องถอดออกมาก่อนอ่ะ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นชั้นหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ซ่อนออกมาตรงนี้อีกหนึ่งชั้นจะมีหมาของ Mad Max มาให้นะครับ แล้วก็ผมเอาออกไปหมดแล้วแหละ ตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ เป็นขาตั้ง เป็นขา ขาค้ำตัวนี้นะครับ เป็นขาค้ำตัวนี้ แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนอีก เอ่อ อีกสามมือนะครับ มีมือมาให้เปลี่ยนอีกสามมือ จะเป็นเฉพาะมือข้างนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะครับ บ็อกซ์ตรงนี้จะเป็นมีดนะครับ ผมติดไปแล้ว เป็นขวานนะครับ ขวานผมก็ติดไปแล้ว เป็นปืนลูกซองผมก็ติดไปแล้ว กล้องส่องทางไกล เดี๋ยวไปดูที่ตัว Mad Max นะครับ ติดไปแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรจริงๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้ ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเครื่องมือของ Mad Max อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ไม่แน่ใจผมจะเอาไว้ในนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกไปว่าเป็นขวานเป็นรอยขวานเดี๋ยวไปดูที่ตัว Mad Max นะครับเป็นมีดเดี๋ยวไปดูที่ตัว Mad Max เพราะผมติดไปแล้ว ตรงเนี้ย เป็นลูกกระสุนนะครับเป็นลูกกระสุนของลูกซองจะใส่ ลงไปในลูกซองได้แต่เขาจะเอาสติ๊กเอ่อเอาสกอตเทปแปะเอาไว้เพราะมันเดี๋ยวมันจะ หายได้นะครับเป็นลูกซองอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยพระเอกเหมือนกัน นะครับ หมา นะครับหมาของ Mad Max ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพันธุ์อะไร นะครับ จะเป็นหมาในเรื่อง น่าสงสารมากผมเป็นคนรักหมานะหมาในเรื่องของ Mad Max เนี่ยถูกยิงตายตอนที่ รถระเบิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับภาคสอง Mad Max ภาคสอง นะครับ ตัวนี้หนักพอสมควรนะครับเป็นเหมือน พลาสติกผสมยางตันๆเลย นะครับก็จะเอามาไว้กับ Mad Max ตัวนี้นะครับ มือ ก็มีมาให้แค่นี้เป็นมือเหนี่ยวไกนะครับมือเหนี่ยวไก เหนี่ยวไกลูกซองนะครับอย่างนี้ แล้วก็ มือแบ มีมือมาให้เปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งคงคงต้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ มือแบ เฉยๆนะครับมือแบเฉยๆแล้วก็ มือกำ นะครับมีมาแค่นี้จริงๆ นะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัว Mad Max กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับก็มาดูที่ตัว Mad Max กันนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้เจ้าหมาน้อยออกไปก่อนแล้วกันนะครับตัวมีด ตัวนี้นะครับมีด มีดของ Mad Max จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆมีด อ่ามีดเดินป่า มีดสปาร์ตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมพูดผิดไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่เจมส์ แอดมินอีกคนหนึ่งลงรูปให้ดูนะครับแกจะเชี่ยวชาญเรื่องอาวุธมากกว่าผมนะครับมีด นะครับก็จะเสียบไว้ตรงซองหนังตรงนี้นะครับ แล้วก็ขวานที่เอาออกมานะครับก็ จะเปิดมาแล้วก็เป็นขวาน นะครับ ขวานตัวนี้ นะครับ ถ้าจะถือขวานถือมีดเนี่ย เราคงต้องใช้ ตัวมือกำนะครับมือกำเมื่อกี้นี้ที่ที่มาในอีก ถาดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมืออย่างนี้ นะครับเป็นมืออย่างนี้แล้วก็สอดเข้าไป ก็จะเป็นมือถือขวานอย่างนี้นะครับ ตัวขวานตัวมีดทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดี ถ้าไม่ใช้ก็ส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น Mad Max ใช้นะครับ ผมก็จะเก็บไว้ตรงข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนในหนังก็จะเขาก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ จะเก็บไว้ข้างหลังเป็นซองข้างหลัง แล้วซองตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแม่เหล็กติดปุ๊บเป็นกระดุมแม่เหล็กตรงนี้นะครับ เป็นกระดุมแม่เหล็ก เอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เป็นกระดุมแม่เหล็กติดปุ๊บนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็มาห้อยไว้เฉยๆนะครับ ก็คือเป็นกล้องสองทางไกลนะครับ กล้องสองทางไกลของ Mad Max อันนี้เวลาถือต้องระวังมันร่วงง่ายนะครับร่วงบ่อยนะครับ เพราะมันไม่ มัน มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย มันก็ห้อยไว้ของมันอยู่อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือลูกซองนะครับ ลูกซองตัวนี้ ตัวนี้ ลูกซองตัวนี้ผมเอามาใส่ไว้ในนี้แหละ จะเอาออกก็ค่อนข้างลำบากมันจะติดตรงนี้นะครับ ต้องค่อยๆ โทษครับ ลูกซองตัวนี้นะครับ จะเปิดมา จะเปิดมาเป็นสำหรับรูสำหรับใส่ลูกซองได้ตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างหลวมนะ ค่อนข้างหลวม มันจะไม่มี เขาเรียกอะไร มันไม่มีเหมือนเป็นตัวล็อกนะครับ มันจะอย่างเงี้ยนะครับ พอเปิดสักนิดนึงมันก็ค่อนข้างหลวมเลยนะครับ ก็ถ้าถือก็ใช้มืออีกมือนึงนะครับ มือที่อยู่ในอีกถาบหนึ่ง เป็นตัวถือไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยจะถือไว้อย่างนี้ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่ที่มือนี้นะครับ ให้ดูดีเทลของลูกซองอีกทีหนึ่ง ปืนลูกซองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมากเนี่ยผมชอบเหน็บไว้ตรงนี้นะครับ เหน็บไว้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า Mad Max เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ลูกซองสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่า กระสุนปืนหายากนะครับ ยุคนั้นกระสุนปืนหายาก ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่ตัวรายละเอียดของตัว Mad Max กันนะครับ มาดูที่รายละเอียดของตัว Mad Max ตัวนี้นะครับ ชุดเนี่ยเป็นหนังทั้งหมดนะครับ ถ้าถึงเวลามันก็คงจะต้องลอก แล้วก็เราอาจจะต้องตัดใหม่นะครับ ก็เราก็ต้องทำใจเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้จะมีแหล่งที่ตัดชุดหนังของพวกงานชุดผ้านะครับ ซึ่งฝีมือจัดว่าดีใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดของตำรวจทางหลวงนะครับ ของฝรั่งเขาเนี่ยน่าจะคือเรื่องนี้เป็นหนังออสเตรเลียเป็นหนังของออสเตรเลียนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดตำรวจทางหลวงของออสเตรเลียเล่าเรื่องของโลกหลังสงครามนิวเคลียร์หรือว่าโลกในยุคของ เอ่อ เขาเรียกอะไร ดิสโทเปียนะครับ ก็ใบหน้าของแม็กซ์เนี่ยนะครับ เมลกิฟสัน เอาให้ดูนะครับ ใบหน้าของ Mad Max เมลกิฟสันเนี่ย ก็เดี๋ยวผมขยับกล้องไปดูเลยดีกว่านะครับ โทษที ก็เอ่อยังไม่ใกล้เคียงนะครับ ยังไม่ใกล้เคียง ยังไม่ใกล้เคียงสักเท่าไหร่นะครับ จะมีแค่บางมุมเท่านั้นที่รู้สึกว่า ว่าใช่ แต่ก็ยังยังไม่คือเดาๆได้ แต่ยังไม่เหมือนนะครับ ยังไม่เหมือนสักทีสักทีเดียวนะครับ ถ้าอยากได้ให้มันเหมือนกว่านี้ มันอาจจะขึ้นอยู่กับงานเพ้นท์นะครับ เราอาจจะต้องไปหาช่างที่มีฝีมือเพ้นท์ custom เพิ่มนะครับ ตัวซิปตัวชุดหนังก็จัดได้ว่าแค่โอเคนะครับ ยังไม่ได้เป็นงานที่เข้ากับรัดรูปอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ขาอีกข้างหนึ่งของ Max เนี่ย ก็จะเป็นตรงเนี้ย จริงๆแล้วผมอยากให้เป็นเหล็กมากๆเลย ผมกลัวมันหักนะครับ เป็นขาที่ดามเวลา คือเราจะรู้ว่า Mad Max เนี่ยเขาจะมีขาข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นดามเหล็กเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นเหล็กเนาะของงานรู้สึกงานของอีกค่ายที่ผมสั่งไว้เนี่ยค่าย Present Toy นะครับ หน้าตรงนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีผิวเนี่ยตรงเนี้ยสีผิวตรงเนี้ยมันเป็นดูเหมือนเป็นหุ่นพลาสติกแบบ custom ถูกๆนะครับ แค่เอาหัวมาใส่แล้วตัดชุดแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองให้ดู detail ต่างๆกันกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้สีผมว่ามันมันโดดโดดไปนิดนึง สีของเส้นตัวนี้นะครับ ฐานก็จะเป็นรูปอย่างนี้ ฐานก็จะเป็นรูป Mad Max นะครับ เหมือนหน้ากล่องแค่นี้เอง เป็นฐานธรรมดามาก ฐานค้ำธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาหมุนรอบด้านให้ดูนะครับ ผมยืม Batpod ของ The Dark Knight มา มาวางคู่นะครับ ก็ดูเข้ากันดีเนาะนะครับ ก็หมุนรอบด้านช้าๆนะครับ ให้ดูรายละเอียดของตัว Max ตัวนี้นะครับ Mad Max ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นงาน custom ของจีนทำไมผมถึงได้ซื้อมา คือหนึ่งราคามันไม่แพงแล้วผมก็ชอบ character ของตัว Max ตัวนี้มากนะครับ ผมชอบ Mad Max คนนี้ที่สุดเลยนะครับ ก็เลยต้องอ่ะในเมื่อไม่มีค่ายลิขสิทธิ์ เราก็ต้องหาค่ายทางเลือกนะครับ ซึ่งมันจะตอบสนองหรือตอบโจทย์เราได้นะครับ นั่นก็คือรอบด้านทั้งหมดนะครับลืมบอกว่าตรงนี้จะเป็นเกราะเหมือนในหนังเลยนะครับ เป็นเกราะไหล่มีอยู่เกราะเดียวนะครับ ตัวที่ต้องระวังที่จะต้องหักอีกอันนึงก็คือตัวประแจเลื่อนตรงนี้นะครับ เพราะว่าเห็นได้ว่ามันเป็นเหมือนพลาสติกบางๆ แล้วมันคล้องกับโซ่ตัวนี้นะครับ ต้องระวังมันหักให้ดีนะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องให้คะแนนนะครับ คลิปนี้เป็นรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ มาแนะนำให้ดูงานของค่าย Third Party ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะได้ character ซึ่งไม่มีค่ายลิขสิทธิ์ทำไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เป็นงานที่ใช้ได้นะครับ เป็นงานที่ตอบสนองความฝันความทรงจำในเด็กๆในวัยเด็กของเราได้ดีนะครับ มันอาจจะเป็นวัยเด็กของผมนะนะครับ เพราะว่าก็หนัง Mad Max เนี่ยก็น่าจะยุคประมาณ เก้าสิบ นะครับ ก็ตัวชิ้นงานความสวยงามผมให้ที่ อืม เผอิญว่าผมชอบเป็นส่วนตัวด้วยสิ เอาแบบไม่ไม่ลำเอียงแล้วกันนะครับ B ลบ นะครับ เออ ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ขยับ ให้ดูว่ามีลักษณะ คือ มีจุด ขยับต่างๆยังไงนะครับ ก็คือจุดขยับเนี่ยขยับได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ประมาณนี้แขนกลางได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ขยับไปข้างหลังก็ไม่ค่อยได้หลังตึงชุดเนาะ ขาก็ขยับได้ประมาณนี้ นะครับ ขาอีกข้างนึงก็ขยับได้ประมาณนี้ แต่มันจะฝืดๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้หัวก็จะประมาณหัวก็แข็งๆหน่อยประมาณนี้ นะครับหัวก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับ ขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แม้แต่กางแขนให้มัน หุบเข้ามาเต็มที่เต็มที่ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ จุดขยับการเล่น B ลบนะครับ B ลบ แต่ที่ผม มีตัวนี้ไว้เพราะว่าด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ ใครที่ชอบนะครับ ใครที่รักใน Mad Max ก็ลองหามาดูกัน นะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Heroes Hub ด้วยนะครับ เราจะทำคอนเทนต์ พยายามทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจน่าสนใจออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า